ครับ
แล้วนี่ถ้าเกิดเข้าสู่เดือนที่3อ่ะแล้วเงินรอบต่อไปจะให้เมื่อไหร่เนี่ยแล้วเนี่ยแต่ละคนเนี่ยครัวเรือนแต่ละคนเนี่ยเขาได้แค่ 2,000 3,000 5,000 นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงจุดเนี้ยสำหรับดิฉันคิดว่าน้อยมากถ้าเกิดเราจะพูดอะไรได้นะพี่หนุ่มดิฉันคิดว่าให้นึกถึงใจเขาใจเราถ้าเกิดคุณไม่คิดจะเอาทุจริตการนี้ให้จบ
อืม
Entertainment News.
ภายในวันสองวันเนี่ยรัฐบาลต้องตั้งงบประมาณในการที่จะจ่ายให้พี่น้องประชาชนตามตะเข็บชายแดนเนี่ย 20,000 30,000 ไปเลยต่อหนึ่งครัวเรือน
เพราะเขาลำบาก
เขาลำบากแล้วก็จะไปขุดมันสำปะหลังก็ไม่ได้ไปเก็บเห็ดปกติเขาต้องไปเก็บเห็ดมาขายนะบนดอยพนมดงรักเนี่ยที่เขาก็ไปเก็บเห็ดไม่ได้นะ
ทำมาหากินไม่ได้ อ่า เอาเจอระเบิดเนี่ย
เอ้ยเหม็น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 กลิ่นผีด้วย
เหม็นอีกอ่า
ไปเก็บเห็ดก็ไม่ได้ไปเก็บอะไรต่างๆมาขายก็ไม่ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยอาชีพรายได้เขาหายกันไปหมดนะแล้วกี่ครัว
อืม
Entertainment News.
เรือนนะในเขตที่เราเปิดอัยการศึก
อืม
สำคัญที่สุดนะแมันบอยาย
ใช่
ปกติยายต้องไปเก็บเห็ดไหมล่ะ
ไปค่ะ
ยายต้องทำยังไงชีวิตประจำวันอาจหายไปเท่าไหร่แล้วตอนนี้
ได้ อืม
ไม่มีรายได้เลย
ไม่มีรายได้เลย
ไม่มีรายได้เลยโถ
จ้ะ
นี่
ลำบากเลย
ใช่ไหม
โอ้ย
เนี่ยบ้านเขาต้องซ่อมนะพี่
ปกติต้อง
<coughs> เขาได้บ้านใหม่จากกระทรวงศึกษาเนี่ยเขาสร้างไปให้แล้วเป็นบ้านพ่อแต่บ้านของปู่กับย่าเนี่ย
ปู่กับย่า
ก็ยังเป็นบ้านไม้ที่ถ้ามีรูปเมื่อกี้
อ่ะเปิดดูสิ
Entertainment News.
อันนี้บ้านใหม่อันนี้บ้านพ่อ
อันนี้บ้านใหม่อันนี้บ้านพ่อ
บ้านใหม่ที่สร้างให้เพราะว่า
บ้านพ่อ
อันนี้
เขาให้แค่หลังเดียว
อันนี้ของพ่อแต่ไม่ใช่ของปู่กับย่า
เอาปู่กับย่าสิทีมงาน
ของปู่กับย่าก็คือที่โดนระบุยใช่ไหม
นี่ ใช่
อันนี้ที่ระเบิดลง
แล้วเขาซ่อมกันเอง
ซ่อมกันเองค่ะ
ซ่อมกันเองระเบิดลงในซ่อมกันเองเพราะว่าลงหลังนี้
เนี่ย ซ่อมกันเอง เมื่อวานผมไปผมก็เลยรับปากว่า ผมอยากช่วยทางครอบครัว นะถ้ามีอะไรถ้าผมช่วยคุณปู่คุณย่าได้นะผมยินดีก็เมื่อกี้เนี่ยผมคุยกับทางทีมงานประชุมกันเรียบร้อยแล้วก็คือเดี๋ยวมูลที่กันจอมพลังช่วยสู้ก็มอบซ่อมบ้าน100,000
Entertainment News.
นี่จริงๆอันนี้ควรจะเป็นหน้าที่ของนักสิทธิมนุษยชนใน
ครับ
นี่ไง
การที่มาเรียกร้องให้เขาว่าเมื่อไหร่จะไปสร้างบ้านให้เขา
ใช่เอาสัก 20,000ไหมล่ะอังคณาบริจาคสัก20,000ไหมสมทบอ่ะคุณอังคณาเนี่ยเงินเดือนภาษีประชาชนเนี่ยเงินเดือน150,000เนี่ยบริจาคให้ลุงสัก50,000ซะ
เนี่ย เนี่ยนะจริงๆมันควรจะเป็นอย่างนั้นนะ ต้องเรียกร้องให้เขาหน่อย
มันคือ
มันกลับตาลปัตรไป
มัน
Entertainment
หมดอ่ะ
ผมไม่รู้จะพูดยังไงก็
News.
มันกลับตาลปัตรไปหมดอ่ะ
อย่างที่เขาบอกอะ ถึงที่คุณปู่พูดอะถึงปู่เป็นตาสีตาสาแต่ปู่ก็จ่ายภาษี เพื่อเป็นเงินเดือนของท่านสวนะ โอ้โห
ทุกวันนี้ชาวบ้านเนี่ยพี่หนุ่มเขายังหวาดผวากันเหมือนกับที่คุณยายเนี่ยที่เสียหลานไปแล้วในอ้อมกอดอะจำได้ใช่ไหมแล้วชาวบ้านตอนนี้นะเขาก็เห็นภาพนั้นจนติดตาแล้วเขาก็กลัวลูกหลานเขาเป็นเช่นนั้นเหมือนกันทุกวันนี้
นะ
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้
แต่ที่
Entertainment News.
สำคัญมาก
คือเป็นไปได้ไหมผมคิดในมุมของคุณอังคณานะเขาอาจจะคิดในมุมที่ว่ามันจะมี ข้อครหาต่อสังคมโลกหรือเปล่าหรือเรื่องของการที่ทางฝั่งกัมพูชาจะหยิบฉวยตรงนี้เนี่ยไปเป็นเกราะในการป้องกันทางฝั่งของตัวเขาเองหรือเปล่า
กัมพูชาเอาเรื่องนี้ไปหลายรอบแล้วขึ้นไปสหประชาชาติหลายครั้งเอาไปร้องนานาชาติแล้วก็ให้พวกคณะกรรมการที่
เรื่องที่ว่าไทยไปรังแกเนี่ยไม่ใช่แค่เรื่องนี้หรอก
ใช่พูดหลายรอบทั้งโกหกทั้งอะไรต่างๆทำพูดหลายรอบแล้วแม้กระทั่งทูต
Entertainment News.